อิจฉาวันนี้ก็เลยเอาสี่กล่องเนี่ยมาแกะให้น้องๆได้ดูกัน ไม่เห็นนะหนึ่งลุ้นไปด้วยกันหนึ่งสองสามสงสัยว่าเอ๊ะระหว่าง UX หนึ่งศูนย์ กับ UX ตัวนี้หนึ่งห้าซื้อตัวไหนดี คือเหมาะสำหรับเราซ้อมชูตคนเดียว เราไม่ว่างจะไปลองกับเพื่อนหรือเรากำลังจัด combo ใหม่อย่างเงี้ยไม่รู้ว่า combo ที่เราจัดมันดีหรือไม่ดี ดังนั้นการที่เราดึงอย่างเงี้ยทีเดียวคอมกันสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ PapaPayToys นะครับ วันนี้จะเอากล่องสุ่มทั้งหมด สี่ กล่องมาแกะด้วยกัน แล้วก็ตามด้วย UX สิบ นะครับ ตอนแรกตั้งใจว่า UX สิบ เนี่ยจะเอาไปทำคลิปแยก แต่ว่าวันนี้แกะเลย เพราะว่าจะมีการแข่ง จี สาม ที่ไอคอนสยาม ก็เลยอยากจะแกะ UX สิบ เนี่ยมาเอาบิดเพื่อที่จะเอาไปแข่งก็เลยต้องแกะเลยในคลิปนี้ นี่เราไปดูกันเลยดีกว่าป๊าป๊าจะได้ตัวอะไรกันบ้าง มาแล้วกล่องสุ่มสี่กล่อง เมื่อตอนเด็กๆอ่ะเวลาป๊าป๊าจะซื้อของเล่นอ่ะ เมื่อก่อนมันก็จะมีเกมการ์ดพวกยูกิ Magic the Gathering เราด้วยความเป็นเด็กเราไม่ได้มีเงินมาก อิจฉาเพื่อนมาก ยังทำงานก็ไม่ได้ ยังต้องเรียนหนังสือ ทีนี้เราก็ต้องเก็บตังค์ในการไปซื้อก่อนจะได้กล่องเนี่ยเพื่อสุ่มการ์ดสักกล่องนึงอ่ะเราก็เก็บแบบเป็นเดือนเลย แล้วเวลาพอป๊าป๊าไปอ่ะเราก็แบบซื้อได้ซองนึงแล้วก็แกะตรงนั้นเลยใช่ไหมแล้วก็อ่ะลุ้นโอ้ได้ใบเดียวจบแต่เพื่อนนี่คือพี่เอาสิบซองครับแบบเห็นแล้วแบบ โอ้โห สิบซองอ่ะเออแบบอิจฉายอมรับตรงๆเลยอิจฉาวันนี้ก็เลยเอาสี่กล่องเนี่ยมาแกะให้น้องๆได้ดูกันเผื่อจะได้อิจฉาบ้างเหมือนตอนป๊าป๊าเด็กๆแต่ก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะเราก็ดีใจกับเพื่อนเวลาแบบโอ้ได้ตัวหายากอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้ดีใจ เราก็ดีใจไปกับเขาเหมือนกันดังนั้นการได้ดูคนอื่นแกะกล่องสุ่มอ่ะป๊าป๊าว่ามันเป็นอะไรที่มันมีความสุขมากเลยครับป๊าป๊าก็ชอบดูนะมันได้ลุ้นดีถึงแม้เราจะไม่ใช่ตังเราแล้วก็เราก็ไม่ได้ของด้วยแต่มันก็สนุกวันนี้เราก็มาดูกันว่าป๊าป๊าจะได้อะไรบ้างนะครับคือป๊าป๊าอยากได้นะ หลักๆเลยคือตัวศูนย์หนึ่งเนี่ยสีแดงตัวนี้ นะครับเนี่ยศูนย์หนึ่งสีแดง แล้วก็ต่อมาก็ศูนย์สองก็อยากได้เหมือนกัน แล้วก็ ศูนย์สามตัวนี้สีเขียวก็สวยดี ที่เหลือแบบว่าเฉยๆแล้วจะได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับที่อยากได้ศูนย์สามเพราะว่ามันมีบิตตัว F บิต F เนี่ยอยากได้ตัวนี้ มาเดี๋ยวเรามามาแกะกันเลยดีกว่าครับเริ่มจากกล่องแรกก่อนนะครับเอ๊ะต้องแกะทางไหนนะคือจะไม่ดูการนะคือความสุขอย่างหนึ่งของการแกะกล่องสุ่มคือเราไม่รู้เนาะว่าเราจะได้อะไรแล้วแล้วถ้าได้ตัวอย่างที่เราคาดหวังก็โชคดีไปแต่ถ้าไม่ได้ก็คือเกลือเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลามากเพราะว่าเราไปแกะตรงตัวเบรกก่อนจะได้อย่างที่ต้องการไหมนะเอาแล้วนะไม่เห็นนะหนึ่งลุ้นไปด้วยกันหนึ่งสองสามปึ๊บ ตัวอะไรเนี่ยเต่าเหรอศูนย์ห้า ไม่ได้เกลือไหมเนี่ยตัวนี้เก่งไหมเนี่ยไม่รู้เลยเอาไม่เป็นไรศูนย์ห้าไปแล้วอ่าช่างมันก็สีสวยดีไปตัวที่สองต่อเลยตัวที่สองตัวที่สองกล่องสอง โอ้ย คือขออย่างเดียวอ่ะอย่าซ้ำ เป็นโอเคละ คืออย่าอย่าเกลือซ้ำอ่ะมัน มันจะดวงซวยอะไรขนาดนั้นถ้าเกลือซ้ำอ่าไม่ดูนะไม่ดูมันสีดำสนิทมากเลยนะ มองไม่เห็นเลย แน่นหนามากอ้าว แกะแล้วตัวที่สองคืออะไร หนึ่งสองสามฮึบ สีเหลืองสีเหลืองตัวไหนเนี่ย ศูนย์หก ไม่มีตัวแรกๆเลยเหรอ มีแต่ตัวท้ายๆจะเกลือหมดไหมเนี่ยอ่ะไป กล่องสามต่อเฮ้ยขอดีๆสักอันน่ะแต่ก็ไม่ซ้ำก็โอเค สีแดง นี่สีแดงหรือสีเขียวก็ได้ อยากได้สีแดงกับสีเขียวมากเอ้ยเครียดแล้วเนี่ยมือสั่นไปหมดแล้วเนี่ยทำไมคนอื่นเขาได้ตัวสีแดงกันง่ายจัง หรือดวงเราไม่ค่อยดีเนี่ยมา อันที่สาม สีอะไร หนึ่งสองสาม สีฟ้าเอ้ย ได้อยู่ศูนย์สองใช่ไหม เฮ้ยศูนย์สองไม่ซ้ำไม่ซ้ำโอเค ได้ละเชดสามแปดห้าเลยเหรอโอ้สูงนะเนี่ยแล้วก็บิด เอช ที นะโอเค ของสุดท้ายแล้ว ขอเพียงขอให้ได้ดีๆเธอ <laughs> อันสุดท้ายแล้วนะอันสุดท้ายแล้วขอดีๆเธอขอดีๆขอดีๆสีเขียวก็สีแดงสีเขียวสีแดงสักอันนึงแต่อยากได้สีแดงนะ เห็นเขาบอกว่าแพงสุดอะไรนะอะไรนะ อันสุดท้ายแล้ว โห ขอให้ได้ขอให้โดนอันสุดท้ายแล้ว มันคือ เอ้ยยังยังยัง เอ้ย สีเขียว ก็โอเคไม่ซ้ำเลย แต่ขาดสีแดงที่เขาบอกว่าตัวแพงสุดโหก็ดวงดีอยู่เนี่ยเสียดายซื้อมาแค่สี่กล่อง ของซื้อมาจะได้สีแดงแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าประสบความสำเร็จละสี่กล่องนะครับก็ได้มาสี่ตัวนี้ต่อมานี่มาแกะตัวนี้ต่อ UX สิบ นะครับคือบางทีตอนนี้คนก็แบบสงสัยว่าเอ๊ะระหว่าง UX สิบ กับ UX ตัวนี้สิบห้าซื้อตัวไหนดีคือถ้าให้ป๊าป๊าแนะนำก่อนสำหรับคนที่แบบ เริ่มต้นเล่นเลย เหมือนป๊าป๊าเนี่ยป๊าป๊ายังไงก็แนะนำว่าซื้อ UX สิบห้า ก่อนคุ้มสุดเพราะว่าได้หนึ่งได้ได้ชาร์จสเกลที่ค่อนข้างเก่งด้วยแล้วก็มีตัว บิดบิด L อย่างเงี้ยเขาก็ให้มาก็เอาไปประกอบ combo แล้วก็เขาค่อนข้างใช้เยอะด้วยบิด L ส่วนตัวนี้ถามว่าเอ้ยซื้อตอนนี้คุ้มไหมก็ก็ยังคุ้มอยู่นะครับหลักๆเลยคือมันจะได้บิดสามบิดนี้ที่ที่ค่อนข้าง คนประกอบ combo เขาจะใช้บ่อยก็คือบิด R บิด B แล้วก็บิด P นะครับ Night Mail ของคุณมันติซึ่งป๊าป๊าว่าเออมันสวยดีสีเขียวอ่ะป๊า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 เป็นคนชอบสีเขียวอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะตัวนี้กันนี่กะแกะประกอบ combo ไปสู้กับคนอื่นเลยนะเนี่ยประกอบด้วยสี่ตัวนี้ครับ สวยดีนะ โอ้แดงเหลืองเขียวแล้วก็ฟ้าหลักๆเลยจะเอาตัวนี้แหละ นี่เพื่อนเขาบอกว่าถ้าเกิดเราเป็นมือใหม่เรายังจำจำรูปแบบบิดไม่ได้ ดังนั้นต่อไปอาจต้องมานั่งอ่านก่อนหลังกล่องเนี่ยถ้าเพื่อนบอกว่าถ้าเล่นๆไปแล้วเดี๋ยวก็จะจำได้เองนี่สี่ตัวนี้สามตัวนี้หลักๆที่จะเอาไปใช้ประกอบ combo หาได้จาก UX สิบ วันนี้มีตัวนี้ช่วย shoot มันสามารถที่จะติดกับ launcher สองอันได้เดี๋ยวทับเดี๋ยวประกอบให้ดูแล้วเราดึงทีเดียวโดยที่ตอนเวลาประกบ launcher สองอันนะครับมันสามารถที่จะ เลือกองศาที่ launcher ทำมุมต่างกันได้สิบห้า สามสิบ สี่สิบห้าแล้วก็หกสิบ มันจะไม่เหมือนกับตอนคลิปแรกที่ป๊าป๊าแบบจับอย่างเงี้ยแล้วก็ดึง คลิปนั้นแบบพอดึงปุ๊บมันหลุดกระจุยหาอยู่ครึ่งชั่วโมงว่าไอ้ตัวเบสหายไปตรงไหนเพราะห้องก็รกมากตอนนี้ <laughs> ก็เลยก็เลยซื้อตัวนี้มา เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเป็นยังไงนะครับขอลองจากสามสิบก่อนแล้วกันวันนี้นี่อ่านี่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 เคเชือกสองอันนี้ใส่เข้าไปอย่างนี้คือป๊าป๊าซื้อเซ็ตเกือบสามร้อยมันจะมีที่จับอยู่สองแบบ แบบหนึ่งเป็นแบบเชือก อันไหนเชือกนะอันนี้ น่ะอันนี้น่าจะเป็นแบบ ที่จับสามดีนะเนี่ยใช้ได้เลย แล้วมันสามสิบแล้วใช่ไหมอ๋ออันนี้น่าจะศูนย์นะลองสามสิบดีกว่า ลองสามสิบโอ้ยแข็งแข็งยังพอมันเนี้ยโอ้ทำไมมันแข็งอย่างนี้ใส่ไม่ได้ลองสิบห้าดูเออสิบห้าพอใส่ได้นี่อุ้ย หักไปแล้วเขี้ยวมันแข็งมากอ่ะ พอได้ไหมเนี่ยอ่ะมันก็จะเป็นองศาอย่างนี้ประมาณนี้ อ่ะเมื่อกี้ศูนย์นี่แบบเรียบไปเลยอันนี้สิบห้าสามสิบก็น่าจะงัดขึ้นกว่านี้คือบอกว่ามันก็ดีนะสำหรับคนที่อยู่บ้านคนเดียวเหงาๆไม่มีเพื่อนเล่นก็เล่นคนเดียวได้ ไม่ใช่อะไรเนี่ย คือเหมาะสำหรับเราซ้อมชูดคนเดียวเราไม่ว่างจะไปลองกับเพื่อนหรือเรากำลังจัด combo ใหม่อย่างเงี้ยไม่รู้ว่า combo ที่เราจัดอ่ะมันดีหรือไม่ดีดังนั้นการที่เราดึงอย่างเงี้ยทีเดียวคอมกัน เออมันก็ทำให้ ผลที่เราชูดทีละอันเนี่ย ผลของมันอ่ะไม่ค่อยต่างกันมากดังนั้นบอกว่าเออใคร จะซื้อตัวนี้มาลองเล่นดูก็ดีเหมือนกันนะครับอ่ะมาต่อไป deathmatch เลยดีกว่ากล่องสุ่มประกอบเสร็จแล้วนะครับนี่ทีละตัวเลยตัวแรกนะครับ Well Frame สามหกห้า เอช ที นะครับตัวที่สองนะครับ Cerberus Dark ดับเบิลยู หนึ่งหกศูนย์ นะครับ บิต F นะครับ ตัวที่สามนะครับ Black Shield เจ็ดเจ็ดศูนย์ ดับเบิลยู บี ครับตัวที่สี่นะครับ Cobalt Dragoon นะครับ สี่ห้าห้า ดับเบิลยู บี นะครับบิต โอเค เดี๋ยวจะเอาสี่ตัวเนี่ยมา deathmatch ส่วนอันนี้ไว้ก่อนอ่ะเดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับ ในที่สุดเราก็ได้ผู้ชนะนะครับ คือตัวนี้ครับโคบอลดาโกนั่นเอง เดี๋ยวเอาลงเด็กคือวันที่อัดคลิปนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด เดือนสิงหาคม ซึ่ง ไอคอนสยามจะจัดแข่ง จี สาม วันที่ สามสิบ สิงหาคม เดี๋ยวป้าหลักๆเลยจะไปหาซื้อของมารีวิวอีกนั่นแหละ เดี๋ยวรอติดตามชมในคลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปพาไปแข่งนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป